มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน สะเทือนเกาหลี วิภาวีคว้า MVP พาทีมพลิกชนะ เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ภายหลังการแข่งขันวอลเลย์บอลโควีวีลีกเกาหลี ฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม ถึง สองพันยี่สิบสี่ ซึ่ง ไอ บี เค อันโทส ทีมของชมพู่พรพันธ์เกิดปราดลงสนาม พบกับฮุนไดฮิสเตทของมดวิภาวีสีทอง เวลา สิบสี่นาฬิกาตามเวลาประเทศไทย เกมนี้พรพันธ์เกิดปราดและวิภาวีสีทองได้รับเลือกเป็นผู้เล่น หก คนแรก โดยทั้งคู่ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม ปรากฏว่าฮุนไดฮิลสเตทของมดวิภาวีเป็นฝ่ายทำได้ดีกว่า เอาชนะไปได้อย่างสุดมัน สามต่อหนึ่ง เซต ยี่สิบเอ็ดต่อยี่สิบห้า ยี่สิบห้าต่อยี่สิบเอ็ด ยี่สิบห้าต่อสิบแปด และ ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสาม โดยมดวิภาวีทำคะแนนได้ ยี่สิบเอ็ด คะแนนเป็น MVP ของเกมนี้ ผลการแข่งขันดังกล่าวทำให้ ไอ บี เค อันโทส ที่ยังไม่ชนะใครเลยหล่นไปรั้งอันดับบ๊วยของตาราง ขณะที่ฮุนไดฮิลสเตทเก็บ สาม คะแนนเต็ม ขยับรั้งอันดับที่หนึ่งของตาราง โปรแกรมต่อไป ไอ บี เค อันโทส ของชมพู่พรพันธ์เกิดปราด จะลงสนามพบกับ จี เอส คาเทค ในวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบเจ็ดนาฬิกา ส่วนฮุนไดฮิลสเตทของมดวิภาวีสีทองมีคิวพบกับไฮพาส ต้นสังกัดของโมเม ธนัชชา สุขสด ในวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาตามเวลาประเทศไทย ขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ